มาแล้วครับพี่น้องครับลุ้นน้ำกันพี่น้อง มาแล้ว เอามาเอาอยู่มา อยู่ซ้าย โอ้ยตัวกันตัวนี้ เอาแม่ เอาแม่ทางหลังพาเชียว พาเชียว เฮ้ยอยู่ใส่อยู่ใส่ ลอยออกพี่น้องครับตอนนี้ เอา ลอยมาแล้วลอยมาแล้ว เบิ่งกันพี่น้องครับ เออ ไปทางไหนครับพันเขียว โอ้ยทันมานอนพี่น้องเลย เนี่ย คุณมา เอามาอยู่แล้วอยู่แล้ว อยู่ สวัสดีครับเต้นวิถีอีสานครับพี่น้องครับผมครับสำหรับคลิปนี้กับพ่อพ่อกันตอนนังเลี้ยงนะครับเนาะครับพี่น้องครับผมมือนี้กำลังจะพาพี่น้องนะครับผมครับไปเบิ้งรถเกี่ยวเข่าไปหาไร่หน่วยเกี่ยวเข่านะครับเนาะสำหรับ อี พี นี้พี่น้องครับน่าจะเป็น อี พี แรกของปีนะครับเนาะสำหรับการอ่า ไล่หนูพี่น้องครับหรือว่าการเกี่ยวข้าวพี่น้องครับเพราะว่าปีนี้ก็ถือว่าข้าวน้ำซ้ำปลาของหลายๆคนเพิ่นก็โอ้ได้ผลดีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาก็อยู่ที่ทงไร่ทงนาวิถีอีสานเฮาแล้วครับพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้กำลังเกี่ยวเข่าของคุณพ่ออบตเพิ่นนะครับเนาะ รับหน้าทงนี่ตะเก้ากะว่าโอ้พี่น้องครับหนูนี่กะว่ามันขึ้นซื้อลือซ่าแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่รู้ว่ามื้อนี้เขาจะมาอ่านบ่นะครับเนาะไปพี่น้องครับเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง พี่น้องครับผมเฮ้อเฮ้อ เอ้าเอ้า อยู่ไส เอาแล้ว อยู่ไสอยู่ไส เฮ้ยพี่น้องครับผมโอ้ อยู่ไสอยู่ไส โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาดิ โอ้ครับ ไปไปเห็นไปครับครับ เอามาทันหูพี่น้องครับ โอ้ เวลาแค่แล้วน้องครับน้องเนี่ย โอ้ดี เอาครับพี่น้อง ว่าไอ้ทาไล่รู้ เอาแล้วเจอคุณแล้วครับเจอคุณพ่อมาต่อเขาแล้ววันนี้เออนะ เออ มาตรฐานพี่น้องเอ้ย รอเมื่อพี่น้องครับคลิปนี้กะคลิปแรกของปีสำหรับการไล่หนูเกี่ยวเข่าเนาะ แต่ว่าเข่าเพิ่นกะถือว่า นาดีดูพี่น้องครับคำหนาสิกะ โอกาสที่หนูจะอยู่กัน ถือว่ามีเปอร์เซ็นต์หลายนะครับเนาะเพราะว่าหน้ากะถือว่าน้ำแห้งพร้อมพี่น้องครับ เอาเลยครับพี่น้องครับผม มันไม่ได้มีอย่างครับพี่น้องครับผมให้มันจอบจักน้อยหนึ่งเด้ออ่ะกดติดตามกันพี่น้องครับไปเลย ตามหลายครับพี่น้อง เอาละพี่น้องครับว่า แต่ว่าหนูมันก็ที่ดูมาแล้วพี่น้องเนี่ยเขากลางให้หน้าเลยเนาะ นี่ในพานนมย่านหนูพี่น้องครับอยากตื่นหนูครับผม เลยพอทันมาทันมา ทั้งมันใกล้รถพร้อมแล้วครับพี่น้อง นี่เขาเขาล่มจังซี่ละแม่นเพื่อนละนี่ <laughs> เขาล่มซี่ละแม่นละพี่น้องครับอ๋อ ไปต้องกันพี่น้อง รวมที่แรงเขาไปรีข้างในละพี่น้องครับผมเพราะว่ามันเขามันล่มหลายนะครับ ตามกันครับ โอ้ยคักแน่หลายพี่น้องเลย ร่มบ้านปูสาดไปครับพี่น้องครับ อ๋อ เดี๋ยวไปเรื่อยก่อนนะมึงเด้อติดตามกันพี่น้องครับมือนี้เขาจะมานบ่นะครับเนาะไปไปพี่น้องครับติดตามพี่น้อง อ๋อพี่น้องครับวันนี้เขารอมาทั้งพี่ต่อพี่น้องเอ้ย วันนี้กำลังจะมาเกี่ยวข้าวยี่ตรงหน้าของวิถีอีสานเฮานะเนาะ อันนี้ก็เพิ่นเกี่ยวขึ้นอ่าจาก ทางใต้พี่น้องครับขึ้นมาทางครึ่งครับเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็จ้อจันเข้ามาแล้วครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวมาลุ้นเบิ้งพี่น้องครับว่าสำหรับการหาหนูครั้งแรกของปีเฮานะครับเนาะ ปีนี้จะมานบ่พี่น้องครับ พอดีเมื่อนี้ก็แยกแยกกันไปพี่น้องเอ้ยเพราะว่าพี่น้องครับผมอีกฝั่งหนึ่งกับเกี่ยวคือกันพี่น้องครับผมครับ ทำคุณกับพี่นุ่มแน่นะครับพอดีพ่อสมบูรณ์ติดภารกิจพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เลยมานำมาพี่น้องครับก็จะมีทีมงานของเฮาคนหนึงนะคือพานเขียวครับพี่น้องครับอยู่ฟังพุ่น เดี๋ยวถ้าเบิ่งน้ำกันพี่น้องครับมื้อนี้จะมานบ่นะครับเนาะ เพราะว่าสำหรับช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวช่วงการเกี่ยวเข่าเนาะ อ๋อเบิ่งพี่น้องครับหน้าเฮากะว่ามันน่าจะไข่แน่แหละพี่น้องครับเพราะว่าแห้งตะเหิงแล้วเนาะ เฮ้ย เฮ้ยมาตรฐานพี่น้องครับ เจอครับไอ้หนุ่มไอ้ช้างไวไฟพี่น้องครับครับแน่นอนนี่ดี แต่ว่าเขาปีนี้กะ ถือว่าไข่แน่พี่น้องครับเพราะว่าเขาบ่ได้ใส่ปุ๋ยพี่น้องเอ้ยรู้สึกว่าหว่านปุ๋ยเท่านึงพี่น้องครับหน้าตรงนี้ แต่ว่าก็ถือว่า เป็นหมากเป็นห่วงกับประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ไปได้ครับมาจากตัวแล้ว ได้ไหมตัวแล้ว ตัวนึงแล้ว <laughs> เอามาซาพี่น้องเลยเป็นเกี่ยวก่อนนะครับเนาะ อ๋อดูทำการเบื้องพี่น้องครับ รัดคนหลงมาตัวนี้ ได้หน้างานไหนเมื่อกี้เนี่ย ตัวไงวะ โอ้ พานเฉียวเอ็ดแล้วพี่น้องเอ้ยโชว์เองเลยมา มาแน่นอนพี่น้องครับพานเฉียวอ๋อติดตามเบิ้งพี่น้องครับหน้าใครนี่จะมีบ่ รัดคนละส่วนพี่น้องครับครับต้องพูดกับพานพูนพี่น้องครับผม อ๋อลองเบิ้งพี่น้องครับ ไอ้ไผ่พี่น้องครับผมครับตอนนี้คือถ่าย ฮะ ตอนนี้ถ่ายมันจ่อเข้ามาก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยต้องกันพี่น้องครับเพราะว่าหน้าทุ่งคุณเนี่ยเพิ่งลงพี่น้องครับผมลงได้คลองสองคลองพี่น้องครับยังบ่จ่อง่ายนะครับเนาะ แต่ว่าพันนมไปจอดทั้งพุ่นนะครับครับผมพี่น้องครับเห็นรถอีกคันหนึ่งอยู่ฝั่งนั้นนะครับ อ่ะเบิ่งพี่น้องครับผมวันนี้ เบิ่ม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 มาแล้วพี่น้องครับ เดินกันไปกับผ้าพี่น้องเลย หนูว่าจะเห็นอยู่ อ๋อ ยอดนัดแล้วพี่น้องไปดิ น้องกันครับ พี่น้องครับ ดูมาเนาะพี่น้องเลยเงียบเนาะผมว่า ผมว่าระวังนกไงพี่น้องครับนั่นนี่ เอาแล้วพันเขียวอ๋อ พันเขียวเอ็ดแล้วพี่น้องครับผมจึงแล้ว ไอ้เขียวจะจะฟาดตีนไปเด้อถ้าว่าเหยียบ ผมพันตีตีนกันเด้อ อ๋อ มึงตั้งกันพี่น้องครับ เอาเอาแล้วทั้งหมดแล้ว เอาแล้วพี่น้องครับผมพันเขียวเอาแล้ว เอาแล้วพันเขียว โอ้ ทางฟัด ตัวนั้นมีอย่างเดียวครับเอา พันชุดเลยแล้ว พันโมไปแล้ว เอาแล้วพี่น้องครับผม เออ ตัวใหญ่ว่าเมื่อกี้นี่ลุง มันแรงเขาเขาเตี่ย มันแรงเขาแล้วมั้ง เอาเบิ้งพี่น้องครับผม จอจันเข้ามาแล้วพี่น้องครับ รุ่นครับพี่น้องครับผม เอาแล้ว เอาแล้วไปเร็วไปได้พี่น้องครับกมาเนี่ย มาแล้ว ปัด เออ คือสร้างว่าเถอะเนาะปัดนี่ เอาแล้ว ย่อมาแล้ว ออกทางไหนเนาะพันทุนเอาเลยดิ <laughs> ออกทางไหน อ๋อ เบิ่งครับพี่น้องครับ เออเอาแล้วเหยียบกันแล้ว <laughs> มันเหยียบหนูแม่นตี รถขึ้นถอยครับ เอาแล้วพี่น้องครับผม มาแล้ว เออ มาแล้วครับพี่น้องครับลุ้นน้ำกันพี่น้อง มาแล้ว เอามาเอาอยู่มา อยู่ซ้าย โอ้ยตัวกันตัวนี้ เอาแม่ เอาแม่ทางหลังพาเชียว พาเชียว เฮ้ยอยู่ใส่อยู่ใส่ ลอยออกพี่น้องครับตอนนี้ เอา ลอยมาแล้วลอยมาแล้ว เบิ่งกันพี่น้องครับ ไปทางไหนครับพันเขียว โอ้ยทันมานอนพี่น้องเลย เนี่ย คุณมา เอามาอยู่แล้วอยู่แล้ว อยู่ อยู่แล้วโอ้ยเจ้าของนาได้จับเอาไอ้น้อง จับอย่าตีจับ จับเอา จับมือดิ เดี๋ยวกลับคออยู่จริง เอาแล้วครับรอบยกขึ้นไปลง สุดยอดแล้วครับผมตัวแรกของปีเอา อ๋อพี่น้องครับผมครับวันนี้มาหน้าทุ่งนี้ครับพี่น้องครับผมวันนี้ให้นี่ก็กำลังขอนคือกันนะผมเนาะ หลังจากที่เมื่อกี้เขาหมานอยู่หน้าให้นั่นครับพี่น้อง เพราะว่าการไล่หนูเนี่ยก็คือคือถ่าเอาตอนที่ มันขอนละครับพี่น้องครับผมถ่าตอนใกล้สิแล้วเพราะว่าหนูมันก็จะจ่อเข้าไปนะครับเนาะแต่ว่าพอดีทางทีมงานเขานะครับผมครับทางเอ่อ หล่อลุงทางลุงดุลเพิ่นก็ว่าออกสามตัวแล้วนะครับหน้าให้นี่นะครับครับบ่รู้ว่าจะมีอีกบ่นะครับเนาะเอาให้ติดตามเมื่อน้ำกันพี่น้องครับวันนี้เฮาโอ้ยบรรยากาศตอนแรงพี่น้องเอ้ยคักแน่หลายนะครับช่วงนี้อากาศก็เริ่มเย็นแล้วพี่น้องครับผมพุ่นนะทางคุณกับปล่อยว่าวแล้วพี่น้องครับเดี๋ยวปีนี้นะครับเนาะเขาอาจจะได้ปล่อยว่าวไปรุ่นน้ำกันครับเบิ่งน้ำกันพี่น้องอ่ะแต่ว่าที่แน่ รุ่นอีกพี่น้องครับว่าเขาจะได้บ่นะครับเนาะติดตามพี่น้องเลย โอ้มาพี่น้องครับวันนี้มาแล้วพี่น้องครับ โอ้ยคักแน่พี่น้องเลยเฮ้ยเฮ้ยเบิ่งน้ำกันเลยพี่น้อง อือฮึยังล่ะพี่น้องวันนี้ โอ้พี่น้องครับหน้าเฮากาปีนี้ว่าได้หลายไปไหนพี่น้องครับได้เข้าประมาณสี่ตันนะครับเนาะสี่ตันกว่าๆพี่น้องครับ จะรับหน้าประมาณห้าไร่นะครับครับได้เข้าประมาณสี่ตันพี่น้องสี่ตันกับสี่ตันบ่เกินห้าร้อยโลพี่น้องครับผมครับเนี่ยสี่ตันเกิน ประมาณนี้ จะรับเข้าหน้าปีนะครับเนาะ ดันเด้อดันเด้อ โอ้ยพานเขียวพี่น้องเอ้ย เอาแล้วคนมาพี่น้องครับละเอาดูเอาดูพี่น้อง เอาลูกทั้งสี่ละครับผมครับเพราะว่า มันบ่มีน้ำนะครับเนาะเขาบ่มีน้ำนี่อยู่เขาอยู่นะครับผมครับ ใช้แน่พี่น้องครับปีนี้เขาเป็นน้ำแห้งๆเพราะว่าว่าจะอัดเครื่องพี่น้องครับปีนี้ เนาะ ยอดเลย ออกทางเก่าบ่พี่น้องครับผม มันจะออกฟังนี่หรือฟังพุ่นนะครับเนาะรอหลุดรอส้มพี่น้องครับ จบจบจบมาแล้วพี่น้อง ไม่มีอะไรนะก็ไผ่พี่น้องครับขอรุ่นขอชมพี่น้องครับมาเดียว ช็อตเจ็ดช็อตไข่แม็กพี่น้องครับใกล้แล้วพี่น้องครับผม ถ้าแม่นหนังแม่นละครกันตอนจบแล้วพี่น้องครับผมครับคุณมา อ๋อ เรื่องพี่น้อง นี่บ่มีพี่น้องครับผม แล้วพี่น้องครับผลงานพี่น้อง รุ่นตัวที่สองน้ำกันพี่น้องครับ เอาเลยพานเขียวเอาเลยครับ อย่าฟาดตากันเนอะ มาแล้วพี่น้องครับผมพระเอก ของสุดท้ายพี่น้องครับ คือเม็ดคือมีแต่พี่น้องครับมันมาออกไปสามตัวแล้ว ออกคักออกแน่แท้พระราชบุเหลือเนี่ยเพราะว่าพระพี่น้องเอ้ย มาแล้วพี่น้องครับผม พานทูนกับพัน นุ่มพี่น้องครับ เงียบห้อย เอา เอามันออกทางมาเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ย นี่มันออกทางเหรอ เร็วกันได้พี่น้องครับผมครับเออไม่ได้ได้พี่น้องครับผม เอากระพุดเฟื่องไว้อีกอันหนึ่งเนาะ พี่น้องครับครับผมก็น่าจะ ครับเนาะ เอาล่ะพี่น้องครับคลิปนี้อีพีนี้นะครับเนาะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับพี่น้อง เพราะว่าเมื่อนี้ได้หนูมาทั้งหมดสองแต้มนะครับผมครับ โอ้ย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 จับมาเห็นเด้อ เอาเอาเอาผลงานมาพี่น้องเบิ้งกันนะเฮามือนี่พี่น้องครับ อืม อันนี้นี่ของ อ่าลุงทูนนะครับว่าเพิ่นตีได้นะครับผมครับอันนี้ของเฮาที่เฮาเหยียบได้โชว์นะครับตัวตีได้นั่นตัวใดน้อยตัวใหญ่ใหญ่กว่ากันครับ
ซ้ำกันล่ะ
ที่ซ้ำกันเนาะ อ๋อ
ตัวนั้นมันพึ่ง
เอาไปได้กินครับคำได้ไปเนี่ย
เอาไปอ้อม
ออนแซ่บๆเนาะ
แม่น
โชว์นะครับไอ้หนุ่มเฮาก็ได้อุ้ยพี่น้องครับผมครับถือว่าสำเร็จแล้วนะพี่หนุ่มน้องมือเนาะ
ครับผม
แต่ว่าติดตามอีพีหน้า คลิปหน้าคลิปไหนพี่น้องครับว่าเฮาจะพาพี่น้องไปหาอย่างไม่อย่างพี่น้องในเบิ้งติดตามกันเนาะ
ครับผม
เอาเอาสำหรับคลิปนี้วิธีสามมาสำนี้ครับพี่น้องครับ
ครับ